กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้เลนเจอร์นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ กลับมาอยู่คลิปที่2นะครับผมนะสำหรับ แอปขุด Bitcoin ในโทรศัพท์นะครับนะก็แอปขุด BTCS Meeting นะครับผมนะแล้วก็วันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูวิธีการรับ BTC นะครับ จากแอปตัวนี้นะครับฟรีๆนะ แต่ BTCS นะครับก็เราก็ขุดได้เรื่อยๆนะครับผมนะเพราะว่าBTCS ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็น่าจะเปิดตัวแล้วนะครับผมนะเราก็ขุดไว้เลยนะครับผมนะก็ นี่นะครับผมก็ขุดนะโอ้โหโคตรเยอะเลยท่านผู้ชมดูดิ โคตรเยอะ 0.63451376 นะครับ BTC ก็ 94 บล็อกเลยนะก็กดรับไปทั้งหมดกดไป เห็นไหม ก็ตอนนี้ผมก็มีอยู่ 2 BTCS นะครับผมนะก็ขุดเรื่อยๆนะครับผมนะสำหรับ BTCS นะครับท่านผู้ชมก็ลิงก์นะครับอยู่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะลิงก์ ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็โอเคนะครับแล้วก็นะครับท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับมาใส่ Hashcard ด้วยนะถ้าใครที่แบบเป็นผู้ใช้ใหม่นะครับผมนะ Hashcard ก็มาเข้าร่วมกันผมก็จะทิ้งไว้ข้างใต้ล่างนี้เลยนะครับวิธีใส่ก็กดจอยนะครับมันจะมีตรงจอยแล้วก็ใส่ โค้ดของผมไปแล้วก็ gift card นะครับผมนะ gift card นะครับก็อยู่ข้างใต้คลิปนี้เหมือนกันนะครับผมนะ gift card ของผมนะสำหรับผู้ที่ใช้ใหม่นะครับผมนะก็สามารถกดเข้ามา ใส่ gift card ผมได้นะครับก็จะได้รับแบบ พลังนะครับ 30K นะผมนะก็กดตรง US gift card นี่นะผมนะแล้วก็ใส่ของผมไปเลยนะครับผมนะผมจะได้อยู่แค่ 1K นะท่านผู้ชมก็ได้อยู่ที่ 30K นะครับผมนะก็แรงขุดนะครับผมนะก็โอเคนะครับผมนะก็ลิงก์วิธีใช้งานก็อยู่ข้างใต้คลิปนี้เหมือนกันนะครับผมนะก็สามารถกดเข้าไปดูคลิปแรกของผมได้เลยนะครับผมนะสำหรับ วิธีใช้งาน ขั้นตอนสมัครแอปSatoshi BTC S Meeting นี้นะครับผมนะก็โอเคนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมารับ BTC ฟรีๆนะครับผมนะมันจะมีอยู่2อย่างครับณตอนนี้นะที่รับ BTC ในแอป Satoshi ตัวนี้ฟรีนะครับผมนะก็เมื่อก่อนมันจะมี ตรงนี้นะครับ เป็นแบบว่ารับทุกๆชั่วโมงนะตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับผมนะเราก็ขุดได้แต่ BTCS นะครับผมนะแต่ถ้าเราจะรับBTC ฟรีๆนะครับก็ให้เรานะครับ เราต้องเชิญเพื่อนนะครับท่านผู้ชมนะเชิญเพื่อนนะครับผมนะก็โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมมาเชิญเพื่อนกันเลยนะครับท่านผู้ชมก็ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม คือตรงเนี้ยที่ผมเชิญอ่ะผมเชิญไปแล้ว64คนแล้วคนกดเข้าลิงก์ของผมแล้วต้องทำตามผมด้วยนะแบบว่าใส่ Hashcard พวกเนี้ยแล้วก็ gift card พวกเนี้ย มันก็จะขึ้นแบบว่าอันเนี้ยเห็นไหมพลังงานที่เขาขุดนั้นก็มีอยู่ 100K แล้วผมได้ 20K นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะก็นี่นะครับผมนะก็เชิญทั้งหมดนะครับก็155คนนะสำหรับผมนะก็ถ้าใครยังไม่ได้ สมัครนะครับก็ลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนี้เลย ลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ดูคลิปแรกของผมด้วยนะลิงก์ก็อยู่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับวิธีสมัครวิธีการใช้งานวิธีดาวน์โหลดนะครับก็ดูได้เลยนะก็โอเคนะครับก็นี่นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมมารับนะครับ ก็ วิธีรับ BTC ในตรงนี้ฟรีๆนะครับก็คือเราต้องเชิญเพื่อนนะ ก็นี่เห็นไหม ก็ถ้าเพื่อนเข้าลิงก์เรานะครับเราก็จะได้BTC ฟรีๆด้วยนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะก็วิธีเชิญเพื่อนก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับผมนะ โอเคนะครับประมาณนี้นะก็ลิงก์ของผมก็อยู่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเรามาขุดด้วยกันนะใส่ Hashcard แล้วก็ gift card มาขุดด้วยกันนะครับผมนะก็โอเคนะครับผมนะก็นี่นะครับผมก็รับ BTC นะครับนะ จากการเชิญเพื่อนนะครับผมนะรับไปนะครับผมนะ BTC จากการเชิญเพื่อนรับไปนะครับ รับไปอีกนะครับผมนะดูดิครับได้59 BTC 100 BTC 180 BTC ตรงนี้ก็100 BTC 120 BTC นะครับผมนะ รับไปนะครับผมนะอันนี้ก็100 120นะครับ รับไปนะครับผมนะ รับยาวๆนะครับผมนะท่านผู้ชมก็สามารถเชิญเพื่อนท่านผู้ชมมานี้ได้เลยนะครับผมนะ ก็มาขุดด้วยกันนะครับผมนะ ก็รับไปยาวๆนะครับผมนะอันนี้174 BTC 174 BTC นะครับนะ โอ้โหอันนี้ก็174 BTC นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้กดรับนะครับผมนะคือผมก็เชิญเพื่อนเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นี่158 BTC 100 BTC รับเรื่อยๆนะครับผมนะเดี๋ยวผมขอกดรับก่อนนะครับท่านผู้ชม ไม่มีหนึ่งคนครับสองสองสี่รับเรื่อยๆครับผมรับเรื่อยๆรับเรื่อยๆครับไปไปชิวๆครับผมนะรับเรื่อยๆนะ โอเคนะครับผมนะหมดแล้วนะครับนะ ก็นี่นะครับทั้งหมดนะครับ เป็นผมได้ทั้งหมด รวมๆแล้วนะครับ 8,000 BTC นะท่านผู้ชมนะก็โอเคนะครับผมนะ 8,000 BTC นะครับผมนะสำหรับวิธีการรับ BTC ฟรีวิธีที่1นะครับผมนะก็คือการเชิญเพื่อนนะครับผมนะแล้วก็ให้เพื่อนใส่ Hashcard ของเรานะครับเพื่อนก็ได้รับโบนัสแรงขุดด้วยนะครับผมนะก็ท่านผู้ชมก็ใส่ของผมได้เลยนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับนะแล้ววิธีที่2นะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับมากดตรงนี้นะครับ มันจะเป็นโหวตเลขนะครับผมนะทุกๆ1สัปดาห์นะครับผมนะก็นี่เห็นไหม ก็แบบถ้าเราใส่เลขอะโหวตไปตามนี้นะครับก็คือสมมุติ88ใช่ไหมครับผมนะ ก็คือยังไงอ่ะก็คือแบบเราต้อง คำนวณเลขอะครับสุ่มเลขไปก็เห็นไหมถ้า 88 ดอลลาร์ก็ได้แค่ 5 คนนะครับผมนะแล้วก็888 ดอลลาร์ก็ได้แค่ 5 คนนะครับผมนะแล้วก็ 88 ดอลลาร์ได้ 10 คนแล้วก็ 30 คนแล้วก็ 8 ดอลลาร์ได้อยู่ที่ประมาณ 100 คนแล้วก็ 200 คน 8 คนนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็ เราต้องมีตรงนี้ ขึ้นเป็น 1 หรือ 2 นะครับถึงเราจะ สุ่มเลขได้นะครับผมนะโหวตเลขนั่นแหละนะก็โอเคนะผมนะอันนี้ผมยังไม่ได้โหวตเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวรออีกสัปดาห์หนึ่งผมจะโหวตนะก็นี้คือถ้าใครแบบแจ็คพอตแตกจริงๆก็ได้แบบว่าเอาประมาณนี้เลยนะครับผมนะประมาณ 2 ล้านซาโตชิเลยนะครับผมนะก็คือ 88 USDT นะครับผมนะโอ้โหโคตรเยอะเลยนะท่านผู้ชมหลายหมื่นเลยนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะก็มีอยู่ 2 วิธีนะครับที่เราจะได้รับ BTC ฟรีนะครับสำหรับแอป BTC Meeting นะครับเพราะว่าแอปนี้มันขุด BTC S Meeting นะครับผมนะก็โอเคนะครับผมนะ ก็วิธีใช้งานก็อยู่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับผมนะสำหรับคลิปแรกของผมนะก็คลิปนี้ผมก็มาบอกวิธีการรับ BTC ฟรีนะสำหรับตรงแอปSatoshi BTC S Meeting นะครับผมนะก็โอเคนะครับนี่เห็นไหมก็ขุด BTC S ได้อีกแล้วนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็ได้จริงนะครับผมนะก็แอปนี้ถอนได้จริงนะครับเดี๋ยวถึงขั้นต่ำถอนผมจะมาถอนให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมนะก็โอเคนะครับก็มาขุดกันเยอะๆนะครับผมนะก็ลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะมาขุดกันนะครับผมนะโอเคนะครับท่านผู้ชมก็ ถ้าคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะสวัสดีครับผม